พูดไม่ออกป้าแต๋นเล่านาทีจับได้ลุงพลแอบมีกิ๊ก ซึ่งล่าสุดลุงพลป้าแต๋นได้ออกมารายการถามสุดซอย โดยธัญญา ธัญญาเรศเองตระกูลเปิดสัมภาษณ์ลุงพลป้าแต๋น โดยได้พูดคุยกันว่า โดยธัญญาได้ถามลุงพลว่า มีสาวๆมาชอบไหม และมีการหึงหวงอะไรกันบ้างไหม ซึ่งลุงพลก็ตอบว่า อาจจะมีบ้างครับ ไม่ได้มองจุดนั้น เราโฟกัสมาที่เขาอยู่แล้ว ตอนอยู่ด้วยกันก็มีบ้าง แต่พอมีลูกก็เน้นไปที่ลูก ซึ่งแต่งงานกันปี 2547 อยู่กันมาเรื่อยๆ มีลูก2คน ซึ่งเคยมีเรื่องราวที่ลุงพลแอบไปมีกิ๊ก ป้าแต๋นก็บอกว่ามันคงเป็นเรื่องธรรมชาติของผู้ชายมันมีบ้าง แต่เราเป็นภรรยาหนักเบาให้โอกาส สุดท้ายเขาก็เลือกลูกมากกว่าคนอื่น ก็กลับมาหาเรา ความผูกพันที่ผู้ชายคนหนึ่งเขารักลูก เราก็รู้สึกดี พ่อเขารักลูกก็ให้โอกาส ซึ่งป้าแต๋นนั้นจับได้เพราะผู้หญิงโทรมาเอง ซึ่งเราเป็นคนรับเรียกพี่เราก็ว่าแปลกๆ ก็ถามตรงๆ เขาก็บอกว่ามีผู้หญิง ลุงพลก็ไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นต้องปิด เป็นเรื่องจริงยอมรับว่ามีจริงมีการคบพูดคุยจริง แต่สุดท้ายผู้หญิงคนนั้นไม่เหมือนป้าแต๋น ถ้าคบต่อคงไปกับเราไม่ได้ เลยกลับมาคิดห่วงลูกมากกว่า เรามีลูกกับป้าแต๋น2คนแล้ว เลยกลับมาดูครอบครัวเหมือนเดิม